โอ้ยบานแล้ว แต่ว่าไปตากแดดได้อยู่ ดอกนี้พี่น้อง โอ้ย เพิ่นเขียวแหละแต่ว่าเอาไปตากแดดได้อยู่ บ่มีหนอน ข่อยเอาอยู่พี่น้อง ปาด สมโพดมาเหลือแต่มองนี่ ปื๊ดแต่ว่าเพิ่นบานนะพี่น้อง ข่อยสิถ่ายให้เจ้าเบิ่งซื่อๆเด้อข่อยบ่เก็บดอกเพิ่นบานแล้ว เบิ่งแน่พี่น้องปาด ใหญ่กว่ามือข่อยอีก ปาดหมู่บ้านเห็ดบ่นี่ ปื๊ด บ่มีไผเข้ามาบ่พี่น้อง ปาด ผุ่นอีก เต็มเลยพี่น้องปาด เอาได้บ่น้อเดี๋ยวได้ข่อยเบิ่งก่อน ปาด โอ้ยก็เอาดอกเดียวพอพี่น้อง ปื๊ด ขาแน่นแน่นไหมพี่น้องจะเบิ่งแน่ ปาด คือหลายแท้ข่อยเอาดอกเดียวเด้อพี่น้อง ข่อยว่าเพิ่นบานนะก็บ่เอาดอกเบิ่งเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือข่อยไหมพี่น้องปาด หมู่บ้านเฮ็ดพี่น้อง ดอกใหญ่หายข่อยเอาดอกเดียว เพราะว่าข่อยถอนเพิ่นขึ้นมาแล้วนะ ป่านี่เฮ็ดขึ้นหลายคักใส่พี่น้อง โอ้ยโอ้ย ข่อยสิออกแต่มั่งเนี่ย เต็มกระเป๋าข่อยนะแม่พี่น้อง ข่อยบ่มีหมองใส่ละเฮิง อันนี้ข่อยบ่เอาอันนี้ข่อยสิเอา อันนี้ข่อยก็สิเอา ปาด อันนี้บ่เอาหรอกพี่น้อง เอาดอกนี้พอ ปาด เป็นหายเป็นขาด โอ้ย เอาสามดอกพอพี่น้อง ดอกนี้เพิ่นก็บ่ทันเฒ่าปานใดแต่ว่าข่อยบ่เอาเพิ่นเขียวจักหน่อยดอก ข่อยเอาแค่สามดอกนี้พอแล้วพี่น้องโอ้ย เพิ่นเป็นหนอนไหมพี่น้องเอาได้แต่ดอก ข่อยจะเอาดอกไปตากแดด เป็นหนอนเบิ่งโอ้ยหล่นกระเป๋าข่อยเลยพี่น้องเอ้ย ดอกนี้แห้งเป็นหายเป็นขาดพี่น้องเบิ่งเนี่ย ปาดแข็ง ปาดพี่น้องข่อยเอาเด้อดอกนี้ มันใหญ่คักใหญ่แน่แต่พี่น้องเห็ดดอกนี่ ปื๊ด ใหญ่หายใหญ่ขาด ใหญ่อุบาทใหญ่อุพโลพี่น้องเว้ย หนอนพี่น้องเป็นหนอน ข่อยเอาดอกคนไปตากแดด โอ้ย แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยบ่ได้เข้ามาแม่ป่านี่ ป๊าดดอกนี่ เพิ่นหม่นอยู่เขาก็ยังเจอเด้พี่น้องเอ้ย ปื๊ด ป๊าดดอกนี่พี่น้องจะเบิ่ง ป๊าดคืองามคักแท้ เห็ดผึ้งแม่มด เอาได้บ่ดอกนี่ โอ้ย เขียวแล้วพี่น้อง บ่เอาแล้ว ขอโทษขออภัย เอาดอกนี้ดีกว่า เห็ดผึ้งเลือด ป๊าด พี่น้องจะเบิ่ง จะเบิ่ง ปื๊ด มาดอกใหญ่แท้อีหล่า เอาได้บ่ มีหนอนบ่ โอ้ย บ่เอาแล้วพี่น้อง เพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นแก่แล้ว อุ้ย อันนี้เอาได้อยู่พี่น้อง อันนี้เอาได้บ่ อุ้ย โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้อง เอาเพิ่นไว้นี่ละ ขอโทษเด้อ เอาดอกเดียวจะเอาไปตากแดด ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องมึงเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือเขาอีกโอ้ยแต่เสียดาย โอ้ย ปาด อุ้ยออกจังไดนี่ออกติดหิน ออกอยู่ข้างๆก้อนหินนี่แหละพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง ดอกนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง เอาไว้เพื่อเป็นเสือซะ เต็มเป้คอยเด้อพี่น้อง ก็ต้องได้ใส่เป้แล้ว งามบ่พี่น้องงามบ่ ขายาวยาวพี่น้องเบิ่ง ขาเห็ดยังกับขานางงาม ปาดงามแท้ เอาได้บ่นี่เอาได้บ่ งามดีพี่น้องงามงามเห็นบ่ งามคักจ้า ปาดดอกนี้พี่น้อง สมัยใหญ่คักแท้ แต่ว่าเขาบ่ได้เก็บเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว แต่ว่าคนบ้านนี่เพิ่นกินอยู่ได้ซ้ำนี่แต่ว่าข่อยบ่เอาพี่น้อง เอาได้บ่ โอ้ยเฒ่าละ ขอโทษขออภัยเด้อดึงเจ้าขึ้นมา เอาดอกนี้ดีกว่า ยังอ้อๆอยู่เลย สภาพป่าเห็ดผึ้งหวานสิเป็นแนวนี้เด้อจ้าพี่น้อง สิเป็นต้นสนแนวนี้จ้า เห็ดผึ้งหวานเพิ่นจังสิออก เอาไปตากแดดพี่น้อง บ่มีหนอน เอาไปตากแดด ยุงพี่น้อง ยุงเฝ้าเห็ด เบิ่งนำข่อยพี่น้องดอกนี่ แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วว่าข่อยให้เบิ่งซื่อๆ ป๊าด ใหญ่หายใหญ่ขาด เอาจะมาใหญ่แท้เห็ดป่านี่ บ่แม่นผีหลอกดอกข่อยดอกบ่พี่น้อง ใหญ่คักแท้ ปื๊ด เบิ่ง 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 โอ้ย ใหญ่กว่าฝ่ามือข่อยอีกพี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้อง เห็ดเน่าหลายหลาย เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็เน่า เบิ่ง แต่ว่าข่อยบ่เอาดอกว่า เสียดายเห็ดป่านี่เนาะพี่น้อง เฒ่าถิ่มเบิดเอาโลด ดอกนี้เฒ่าบ่ โอ้ย บ่เอาดอกพี่น้อง เพิ่นเขียวเหรอ You want or not? You want it?
Hezky. Hřiby.
อู้ อ่าฮะ
To jsou tvoje?
Yeah, okay. You want?
Ty nechceš?
Yeah, for you.
Aha, děkuju.
Bye bye.
Hodná.
ผู้เฒ่าเนี่ยบ่เห็นเห็ด
Hezky.
เจอผู้เฒ่าสองสามคนพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยเจอเห็ดแหม ข่อยก็เลยให้เพิ่นไป พาผู้เฒ่าไปเอาเห็ด <laughs> ปาดดอกนี่ แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง ปื๊ด ใหญ่คักใหญ่แน่แท้เห็ดป่านี่ เบิ่งไง ให้เพิ่นเป็นเชื้อซะพี่น้อง ผู้เฒ่าเนี่ยบ่ค่อยเห็นเห็ดแหม เดี๋ยวก็สิเก็บไปให้เพิ่น มาดาม
Ano. Ty vole.
<laughs> เฮ้ย บายบาย ดอกอ่อนๆ ค่อยเอาพี่น้อง ดอกเฒ่าๆ ฮะ ค่อยบ่เอา ผู้เฒ่าแนมผ่านเห็ดบ่เห็นเห็ดแหมพี่น้อง โอ้ย งึดหลาย เก็บกองไว้ ให้เขาเจ้ามาเอา ผู้เฒ่าแนมบ่เห็นเห็ด ข่อยละงึดหลาย ข่อยสิเก็บไปให้ลาว ส่ำนี่ลาวเอาอยู่พี่น้อง เนี่ย ส่ำนี่ลาวเอาอยู่
Ty vole.
<laughs>
Kde to hledáš, ty?
เอ อ
Hezky.
strong โอเค จึ๊กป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 ึ๊ก
Jo, očistit, jo.
อ่า
Hodná. Děkuji.
bye bye <laughs>
Ahoj, bye, bye, asi tady.
คุยกับผู้เฒ่าบ่ฮู้เรื่อง <laughs> เขาคุยภาษาบ้านเขาก็ฟังบ่ออก <laughs> แต่ว่าก็โอเคอยู่ พูด นี่นะเราหาอยู่เต็มหล่นตะกร้าคือกัน ข่อยมักแต่เห็ดผึ้งเลือด ข่อยเอาแต่เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง <laughs> ข่อยอันขนเห็ดผึ้งหวานให้เขาเจ้าไปแล้ว เจอผู้เฒ่าหาเห็ด 3-4 คนพี่น้องม่วนม่วนมื้อนี้ ม่วนกรุบเลย เห็นบ่ <laughs> ป่าบ้านเขาเจ้าก็งามงามเลยพี่น้อง เห็ดก็หลาย ม่วนมื้อนี้ม่วนกรุบเพราะเขาเก็บอันให้เขาเจ้า ออกหลายโพดเว้ยเห็ดก็ได้ เห็นผู้เฒ่าพี่น้อง ย่างตะและตะและอยู่3 คน 3-4 คน เพิ่นแนมบ่เห็นเห็ดว่าข่อยก็งึดอยู่เด้พี่น้อง เออ ดอกนี้เฒ่าแล้ว อันนั้นก็เฒ่าแล้ว เอาดอกอ้อแอะแอะแอะดีกา ข่อยยังงึดเขาเจ้า ย่างผ่านเห็ดบ่เห็นเห็ดแม่ผู้เฒ่าบ้านนี้ ย่างผ่านเห็ดผู้เฒ่าเอ้ย เสียงเป็นสูหลีกันสนั่นอยู่พี่น้อง <laughs> เห็ดอันนี้ค่อยมากค่อยเอา พักกันไปทางไหนอีกล่ะ <laughs> 3 เถา 4 เถา ว่าจะเอาเห็ดไปแบ่งให้อยู่หายไปทางใดแล้วเนาะบาทเนี่ย เอาจังไหนล่ะบัดนี้พี่น้องแดดก็บ่มี ก็สิไปตากเห็ดใส่ละบาทเนี่ยเบิ่ง อากาศครึมๆก็สิไปตากแดดใส่ละพี่น้องเบิ่งเห็ดมื้อเช้านี่ข้อยไปมา ได้มันหล่นกระเป๋าเลยพี่น้องแบกออกจากป่าเกือบบ่ไหว ขนาดเก็บแจกผู้เฒ่านั่นไม่นี่พี่น้อง เห็ดหลายหลาย เห็ดอีหยังมาออกหลายคักแท้